Warzone Mobile หลังจากอัปเดตแพทช์ใหม่ซีซั่นใหม่ไปแล้ว ภาพไม่ชัด เครื่องร้อนขึ้นนี้ก็เป็นปกติของทุกๆการอัปเดตอยู่แล้ว ผมใช้ Android เวอร์ชัน13 และปัญหาที่พบหลังจากอัปเดตนี้ก็เพิ่มมาเป็นการกระตุก lag ภาพไม่ smooth ใน หลายๆจังหวะนะครับ ก็คือมีอาการกระตุกกระตุก lag ๆเป็นทุกๆด่านเลยนะครับ ผมเองก็ได้ลองปรับการตั้งค่าไม่ว่าจะเป็นสูงต่ำเปลี่ยนภาษาอะไรก็ยังไม่มีวี่แววว่ามันจะ smooth ขึ้นนะครับ มีแต่อาการกระตุก lag ๆก็มาลองเล่นหาสาเหตุกันดูว่ามันเกิดจากอะไรก็มาดูคลิปรับชมกันเลยนะครับ ผมเหมือนว่าเฟรมมันตกจริงๆเลย ขอปรับ ขอลองใหม่อะ เนี่ยมันต้องหาสาเหตุอะบางทีเราต้องเป็นคนเล่นอะเราเป็นคนเล่นใช่ไหมเราต้องบางทีบางเกมอะเฟรมมาแค่30เองผมต้องไปแจ้งให้เขาแก้อะไรเงี้ย บางทีเราต้องไปแจ้งแต่เราต้องเช็คเราใช้ตัวเลขมาเช็คอะไรเงี้ยผมชอบเช็คอย่างเงี้ยมีคือยังไงอะมีแผลกับเกมอื่นมาไงปะทำไมมันกระตุกอะไรเงี้ย60นะตอนลง map นะผมว่าเรียบร้อยอะใช่ชัดเจนเลยก็คือ frame rate ครับ ก็เป็นแบบที่ผมคิดไว้ไง ที่ผมเอะใจไว้ว่าทำไมมันกระตุก lag มันขึ้นมา60แล้ววะ นี่ปรับแบบไม่มีขีดจำกัดนะเฟรมไม่ขึ้น60อะ ไอเวนเลยกูทำไมอันนี้พอดี โอ้ยปืนเหี้ยอะไรเนี่ย กดตาย เนี่ยแหลกมากเลย เอาจริงๆนะ
What the fuck?
เนี่ยดูเฟรมมันวิ่งดิ ถ้าไม่เปิดดูอะ
Oh yeah.
เนี่ย เฟรมตกครับ frame rate ไม่ได้ครับ ไม่แปลกเลย เนี่ยผมเอะใจว่า เหมือนอาการแหลกอะคือเฟรมมันไม่มา ต่างจาก patch เก่าไงที่มัน smooth คือเฟรมมันนั้นเฟรมมาครับ ตอนนี้คือเฟรมหายไปแล้ว ให้มันวิ่งไม่ประเถียรด้วย เนี่ยตรงนี้ลื่นๆแล้วก็มา บางจังหวะบางจังหวะ
What the
Nope.
เนี่ยแหลกแหลกแหลก เฟรมนิ่ง แต่ถ้าไปอ่ะ แล้วก็อีกเรื่องสำคัญหลังจากอัปเดตกระตุกแหลกเฟรมไม่นิ่งแล้ว อีกเรื่องสำคัญคือเครื่องร้อนครับ ก็คือปัญหาเครื่องร้อนนี่อัปเดตมาเครื่องร้อนกว่าเดิมเลยครับ เหมือนกันครับไม่ว่าจะปรับอะไร สมัยก่อนปรับสูงยังไม่ร้อนเท่าปรับต่ำขนาดนี้ ใครที่มีปัญหาอะไรก็ ไปแจ้งทีมงานแอดมินได้คอมเมนต์หรือมาแจ้ง บอกกันได้ครับว่าใครมีปัญหาอะไรไม่ว่าจะเป็น Android ว่า iOS ครับ เพราะผมก็ลองแก้ลองเช็คอะไรด้วยก็ไม่หายนะครับ